อีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับของเสือสมิง และเป็นเรื่องราวของพรานล่าสัตว์ที่ใช่ว่าจะมีแต่ผู้ชายที่มีอาชีพเป็นพรานเท่านั้น ในหลายสิบปีมาแล้วยังมีหญิงสาวนางหนึ่งที่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ สืบต่อมาจากพ่อและครอบครัว ไม่มีลูกชายคอยสืบทอด และพ่อนั่นต้องมาตายด้วยฝีมือของเสือร้ายในป่าลึก จากการเข้าช่วยเหลือพรานด้วยกันที่แหกกฎข้อห้ามของการล่าสัตว์ จนเพื่อนพรานนั้นรอดตายไปได้แต่ตัวพ่อเองกลับกลายเป็นเหยื่อของเสือร้ายนั่นแทน ชาวบ้านมักจะเรียกพรานสาวกันติดปากว่านางไพ เธอเรียนรู้การล่าสัตว์และการใช้อาวุธมาจากพ่อตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กเล็กๆ มีโอกาสได้นำมาใช้จริงๆหลังจากที่พ่อต้องมาตายอย่างกระทันหัน เลยต้องหาเลี้ยงดูลูกสาวอีกสองคน และแม่ที่เริ่มแก่ชราลงมากแล้ว แทนการทำไร่ทำนาเพราะไม่มีที่ทางเป็นของตนเองครอบครัวก็เลยต้องประกอบอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า นางไพรนั้นโชคดีที่มีวิชาติดตัวมาบ้าง และยังมีเครื่องไม้เครื่องมือการล่าสัตว์ที่พ่อทิ้งไว้ให้เป็นมรดก ที่มีทั้งกับดักและอาวุธปืนลูกซองห้านัด ที่หญิงสาวทั่วไปยากนักที่จะใช้ได้ง่ายๆ เธอเลยต้องหัดและฝึกฝนเพื่อใช้ให้ชำนาญมากขึ้น จนมีความแม่นยำกว่าชายหลายคนจนหนุ่มๆที่เป็นพรานด้วยกันนั้นยังยอมรับในฝีมือของการล่าสัตว์ของนางไพร และพรานสาวยังมีความอดทนและใจเย็นมากกว่าพรานชายทั่วไป ดักซุ่มยิงสัตว์ตรงไหนก็จะรอจนกว่าจะได้สัตว์ที่ตนนั้นต้องการ หากไม่ได้อะไรก็จะถือว่าไม่มีโชค ไม่มีหงุดหงิดอารมณ์เสียแต่อย่างใด ไม่ฝืนฤกษ์ยามตามที่พ่อเคยสอนไว้ วันใหม่ก็เริ่มใหม่ได้เช่นกัน พรานสาวนั้นชอบเข้าป่าล่าสัตว์เพียงลำพังโดยไม่ต้องการผู้ร่วมทางไปวุ่นวายแต่อย่างใด และการเป็นหญิงอาจจะดูไม่ดีเพราะล้วนแต่มีพรานที่เป็นชายทั้งนั้น มีอาจารย์พุทธที่เป็นพระจำพรรษาอยู่ในวัดของหมู่บ้าน เคยมีอาชีพเป็นพรานมาก่อน พรานสาวนั้นเคยช่วยชีวิตมาแล้วจนรอดจนถึงทุกวันนี้ และได้มาบวชเป็นพระ โดยตอนนั้นคนเรียกท่านว่าพรานพุทธ ท่านกับพรานเลิงซึ่งเป็นเพื่อนรักกันได้พากันเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึกตรงบริเวณที่มีลำธารน้ำไหลรินมาค้างเป็นแอ่งน้ำเล็กๆ ต้นไม้มีอยู่อย่างหนาแน่นจากความชุ่มชื้นของพื้นดินในแถบนั้น คิดกันว่าน่าจะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ำมากมาย โดยสังเกตจากร่องรอยเท้าที่ยังหลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้น เมื่อได้ต้นไม้ใหญ่มาเหมาะจนผูกห้างได้สำเร็จเรียบร้อย ซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งน้ำนั้นพอสมควร ความสูงนั้นพอจะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายได้ที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะพบเจอมากนัก และสัตว์ที่มีความว่องไวโดยเฉพาะเสือ ซึ่งมักจะดักล่าเหยื่อที่ผ่านไปมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ที่สำคัญนั้นมันชอบดักซุ่มอยู่บริเวณที่มีป่ารกชัฏแบบนี้ จนแสงเริ่มลับไปที่ขอบฟ้าพอมองเห็นแอ่งน้ำได้ถนัดตา จากแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาป่าทั้งป่านั้นเงียบสนิททำให้พรานพุธกับพรานเลิงแม้จะเคยชินเพียงใดกับการเข้าป่าทุกครั้งเพราะชีวิตของพรานล่าสัตว์ในป่านั้นมักจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆแบบไม่คาดคิดอยู่สม่ำเสมอ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง ความเงียบของยามค่ำคืนมันช่างแสนยาวนานมากตีสองกว่าๆเข้าไปแล้วก็ยังไม่มีสัตว์ลงมากินน้ำใกล้ๆจะตีสามก็เห็นบางอย่างโผล่หัวออกมาจากพงหญ้าหนาๆริมน้ำนั่น ผุดผุดโผล่โผล่แต่ไม่ยอมออกมาพอเห็นได้ชัดก็รู้ทันทีว่าเป็นหมูป่าตัวไม่ใหญ่มากนักทำท่าอยู่แบบนั้นไม่ออกมาสักทีจนแล้วจนรอดมันก็ไม่ลงไปที่แอ่งน้ำระยะก็ไม่สามารถที่จะยิงเพื่อหวังผลได้จนตีสี่กว่ามันก็ไม่ยอมออกมาให้ยิงสร้างความหงุดหงิดให้กับพรานทั้งสองเป็นอย่างมากเลยตัดสินใจพากันลงจากนั่งห้างแยกกันคนละด้านเพื่อไม่ให้พลาดและไม่ให้เหยื่อหลุดลอดหนีไปได้หากเห็นหมูป่าได้ถนัดก็จะยิงได้ทันทีเสียงปืนดังออกมาจากฝั่งของพรานเลิงก่อนทำให้พรานพุธนั้นวิ่งไปที่เป้าหมายที่มองไม่เห็นคิดว่าคงจะเสร็จพรานเลิงไปเรียบร้อยแล้ววิ่งเข้าไปก็พบกับพรานเลิงนั่งยองๆอยู่ริมแอ่งน้ำกำลังล้างมือที่เหมือนจะเปื้อนไปด้วยเลือดแดงฉานที่เห็นจากแสงสลัวสลัวไม่ชัดมากนักพรานเลิงก็ยังคงล้างมือไม่พูดไม่จาอะไรสักคำ ขณะที่พรานพุธกำลังเดินหาร่องรอยของหมูป่าไปรอบๆแต่ก็หาไม่เจอหันมาจะถามพรานเลิงอยู่พอดี แต่ก็ต้องตกใจสุดขีดร้องเสียงดังลั่นหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืนมือไม้อ่อนจนทำอะไรไม่ถูกพรานเลิงที่เห็นเมื่อคู่กับกลายเป็นเป็นเสือสมิงลายพลาดกรตัวใหญ่ ยืนจังก้าจ้องตาเขม็งอยู่คู่อึดใจ ก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นกระสุนพุ่งแหวกความมืดมาจากอีกฝั่งของแอ่งน้ำไกลออกไปพอสมควรเสือลายพาดกรตัวนั้นสะดุ้งสุดตัวล้มฟุบขาดใจตายคาที่เลือดสดๆไหลทะลักออกจากปากและจมูกเห็นร่องรอยกระสุนที่เจอเข้าท้ายทอยจนทะลุออกใต้คางเป็นรูเวอะบะด้วยความแม่นยำของผู้ที่ยิงและเสียงร้องฝ่าความมืดมาเจ้าของเสียงปืนที่ดังขึ้นเมื่อครู่ก็ทำให้พรานพุธได้สติกลับคืนมาอีกครั้งพรานพุธจำได้แม่นยำว่าเป็นเสียงของพรานสาวเลยร้องตอบไปว่านั่นคือพรานพุธพรานสาวจึงร้องบอกให้พรานพุธนั้นรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างของตนเองทันทีแล้วค่อยมาเจอกันในตอนสว่างพรานพุธรีบกลับขึ้นไปที่นั่งห้างของตนตามที่พรานสาวนั้นบอกโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าพรานเลิงนั้นหายไปไหน นั่งกวาดสายตามองไปรอบๆหาเพื่อนรักด้วยความเป็นห่วง ทำอยู่แบบนั้นจนฟ้าเริ่มสว่างก็เห็นพรานสาวเดินมาร้องเรียกอยู่ที่แอ่งน้ำโดยกำลังยืนดูร่างของเสือสมิงนั่นอยู่จึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างทันทีและเดินไปหาพรานสาวที่แอ่งน้ำนั่น ถามไถ่กันว่ามายังไงถึงมาอยู่ที่เดียวกันได้ หลังรู้เรื่องก็ไม่แปลกใจอะไรมากนักเพราะพรานต้องทำอะไรเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้สัตว์นั้นรู้ตัวเลยไม่รู้ว่าใครอยู่อีกด้านอยู่ใกล้ๆกันนับว่าโชคดีของพรานพุทธที่ได้พรานสาวนั้นช่วยชีวิตเอาไว้ หาไม่แล้วอาจจะได้กลายเป็นเหยื่อของเสือสมิงนั่นไปแล้ว พรานสาวนั้นเห็นเสือสมิงตั้งแต่แรก แต่พรานพุทธกลับเห็นว่าเป็นพรานเลิงไปเสียได้ ทั้งคู่นั้นเดินแยกกันหาร่างของพรานเลิงจนสุดท้ายก็พบว่าพรานเลิงนั้นได้กลายเป็นศพไปแล้ว สภาพลำคอนั้นถูกกัดกระชากเป็นแผลเวอะหวะ แต่ไม่มีเนื้อหนังส่วนไหนหายไป คาดว่าเสือสมิงนั่นคงจะกินหมูป่าที่อยู่ในพงหญ้าใกล้ๆแอ่งน้ำนั้นไปก่อนแล้ว ที่พรานพุทธกับพรานเลิงนั้นเห็นตั้งแต่แรก พออายุเริ่มมากขึ้นน้องสาวทั้งสองของนางไพร ก็มีครอบครัวแยกย้ายกันไปหมด จึงได้ขอให้นางนั้นเลิกเป็นพราน เพราะเกรงว่าต่อไปจะกลายเป็นแบบพ่อ นางไพรเลยได้หันมาเข้าวัดเข้าวาศึกษาทางธรรมอยู่ที่วัดในหมู่บ้านนั่นเอง